ที่จังหวัดคุณหนาวหรือเปล่านะครับ เปาเงียบๆหน่อยลูก ไอ้น้อง เงียบหน่อยน้องน้อง เรามารีวิว อะไรกัน เอก แค่เห็นกูก็รู้แล้วมันเป็นปืนใคร อิว bro อิว เราสามารถเอาปืนอะไรก็ได้ยาอะไรก็ได้ใส่ น่ากลัวจังเลย ผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิว บอสสันพิกเอ็มพีนพิกาวเลย เอ้ามันยิงออกไปเลยเหรอ reload ปืนติด ติดติด สายติด นั่นติดปืนผมยิงแล้ว ยิงปืนไข่เข้าไปด้วยเพื่อความสมบูรณ์ หมดร้อนแล้วหิวไหม โอ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรคือคำตอบของคำถามอ่ะ เล่มนั้นเราเคยอ่านแล้วสุกุนะยังไม่เอาจริงเลย ไม่เอาจริงเหรอ สบายครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ระเบิด เอา มันน่าจะกำลังดูด เฮ้ยลิฟต์ไอ้น้อง ไอ้น้อง เราจะมา ใครเคยฟังเพลงซีรีส์บิลลี่บ้างครับ ถ้าคุณยังไม่เคยฟังไปหาฟังดิ เอาเว้ย โอ้ย เอา โอ้โหมันอย่างเท่นะพี่อย่างว่า ร่อนสวยนี่ หลักสูตรเขาไม่บอกให้ใช้เทคโนโลยี ใครได้ยินเสียงปืนวะ เปรี้ยวปิดเลย เอา Classic Cameraman ยังไม่ได้รีวิวเลย โอ้โห จ้ะเจอกัน เอา you say 9 8 7 6 5 4 3. Oh, this is gun. I didn't know about that. Oh, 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 oh. Phew. โอ้ยเบื่อ หยิบปืนขึ้นมา เล็งไปที่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ที่มันยืนหันหลังอยู่ และยิงได้ไม่ยี่ยิงแบบถอยหลังด้วย ยิงแบบคลาสสิก ติดติดติด C4 C4 now anyway C4 now anyway ติด ใช้งานยังไงเอานี่ หน่อย วิ่ง ไปบอกปู อืม
รีโมท รีโมท
อ๋อนี่
รีโมท
อันนี้ไง
รีโมทรีโมท รีโมทอยู่ไหน
อนุมา
ไปรีโมทอยู่ไหน
ไม่เห็นอะ Animal Cover ผมจำได้มันมีอาวุธหนึ่งที่โกงมากในเกมเนี้ยนะ จำได้เว้ย เคยเล่นอยู่เว้ยเนี่ยโกงมาก ว้าว อันนี้คืออะไร อืม อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้เอาไฟฉายเลย ทิ้งไป ไอเลเซอร์มีเลเซอร์ด้วยจ้ะ อะไรวะเนี่ย เอ้ยมันจะเป็นคนละเกมกัน <laughs> ขายหน้าเลยโง่ เอ้ยมันมีเกมแบบพิกเซลเงี้ยมันแบบมีเครื่องปั่น เอ้า Happy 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 อะไร ว้าว มันช้าจังเลย มันไม่เร็วไหวน้อง เอาแม่ You say ชอบ You are the me so stay. And right, so everybody wants to rule the world. It's the world's most stable. Master. Wee. Ah! Yo, man, you stay. อืมไม่เป็นไร Welcome to the Titan TV man. Now everybody want.